โอเคนะครับก็อยู่กับซูเปอร์แมทนะครับเคียวกับดาครับเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเห็นเขียนว่าโบ5แต่เขาจะส่งมาเขาเรียกว่าฝั่งละไม้นะ รอบนี้เป็นผู้เล่นสตาร์ครับสองทั้งคู่ครับแต่ที่น่าสนใจคือเคียวอะ่ะได้เล่นในส่วนของเธอแรนจากสตาร์ครับวันนะเมื่อสักครู่นี้อยู่ในส่วนของบูเทอร์เรนสตาร์ครับวันนี่ฮะขวาล่างของแผ่นที่ครับเขียว uh, ดูซัายก็ได้เ <Okay, S 1> <okay, okay. S 2> อาได้ก่าส่วนทางฝั่งท้าครับก็ของคุ้นเคยเลยครับเซิร์ฟสตาร์ครับทูครับก็จะมาลองดูกันเป็นผู้เล่นสตาร์ครับทูด้วยกันทั้งคู่ครับแต่มีฝั่งหนึ่งต้องเล่นยูนิตจากสตาร์ครับวันครับ แล้วถ้าดูกันตอนนี้คือทีมเคียวนำอยู่<อ>2ต่อ1เกมครับผมถามว่าดาร์กเล่นตามแผนเลยไหมอาจจะต้องปรับตัวบ้างหรือเปล่าเพราะว่ายูนิตที่เจอ,อมันไม่ใช่เทอรเรนจากตาค r ับสองอ่ะเออมันจะไม่มีเฮลเลียนมันจะไม่มีรีเปอร์ครับเพราะฉะนั้น <R TS. S 2> ก็เปลี่ยนคอมเล่นได้ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องตามบิวออเดอร์ปกติทั่วไปเหมือนกันนะพี่อัดรวดเดียวจบไหมไม่นะผมก็ทยอยมานั่งดูทีละเกมพร้อมกับเพื่อนๆนะครับผมก็รู้สึกมันจะสดใหม่เหมือนกันกับพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวจะรอไอ้สเปนเรียบร้อยทั้งคู่ครับมารีนมารีนมาเรีนเกาะเก่าแล้วขึ้นอะคาเดมี่ครับผมเพื่อจะได้ฟังเขาเรียกอะไรอ่ะ ไฟแบตป่ะผมจำชื่อยูนิตไม่ได้ตัวพ่นไฟหรือว่าพวกเมดิกอ่ะเออว่ะอุ้ยนี่มันคลาสสิกเลยอ่ะแล้วคือจะมีมารีจะมีจะมีตัวพ่นไฟแล้วก็มีเมดิกที่ไม่ใช่เมดิแวกนะเมดิกอ่ะเมดิกไม่รู้ว่าเคียวจะเล่นเมดิกหรือเปล่านี่งานเล่นเออนี่งานเมดิกครับมากับมารีสตีมแหกครับผม มันเรียกว่าของคุ้นเคยเลยนะส่วนทางฝั่งด้าครับก็ไม่ได้เล่นเร็วเหมือนกันเดี๋ยวขอดูชื่อยู่เนี่ยลืมลืมจริงลืมไปลว ก็ตอนนี้เนื้อเรื่องที่เราค้างไว้ก็อยู่ทางฝั่งโพตตสนะครับยังไม่ได้ลืมนะตารครับหนึ่งเข้าดาร์กมีแซวเฉยเป็นสปีดลิ้นเรียบร้อยอู้เจออ่าไ,ไฟแบตไฟแบตเออใช่ไฟแบตถูกแล้วนี่ว่าผมจำสับสนกับไอ้นี่เฮลแบต เฮลเลียนเปลี่ยนเป็นเฮลแบทนะแต่ยูนิตเก่าไอพ่นไฟของเขาคือไฟแบ k ถูกต้องไอแสดงความจำเราก็ไม่เร็วนะเนี่ยมันเรลราๆอะแต่จังหวะนี้เคียวมาครับเคียวมา <laughs> พอมันเป็นเมดิกอะมันมาเร็วกว่า m e d i แ a วครับค o เท็กอะมันอยู่ในคลาสเดียวกันเอออาคาเนมี่ะครับมันเป็นทางต่อสามารถไปทําให้สร้างเม d i c ก็ได้แล้วก็ได้อัพสตีมแพคด้วย ฝึกวิ่งวิ่งลันบายเข้ามาได้ครับโอ้โหโอเคไม่ได้เวอร์เกอร์ไปเลยครับผมวอร์เกอร์เลือดหกสิบนะปีไม่ตายๆๆลยครับเซึ่ง That's crazy. So I guess the queens have to sub in as the sunken colonies. But it's only four queens. You can see the damage being dished out right now by the Marines. w e Fire bat. ระเบิดได้สะใจดูการไคลดูการไคลแล้วก็เอาผู้หญิงไว้ข้างหน้าโอ้โหโคตรแมนโคตรแมนแล้วก็เซอร์กลิงเข้าข้างหลังเรียบร้อยครับ <laughs> <c oughs> โคตรคลาสสิกเลย <pe w> พอมันไคล์ไคล์ไคลมาเรื่อยๆอะ่ะเ <c oughs> มดิกมันจะมาอยู่ข้างหน้าแต่โนมัร์นะ ของแท้ลาดาเห็นแบบนี้ครับเลือกหยิบเบลลิงเลยตอบโจทย์แน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าสตาร์ค a า t หนึ่งเขาไม่เล่นมีดีแวกไงเขาไม่มีมันดอบฟุบฟับฟุบฟับแบบมาลุอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าแบบสไตล์เทอร์รนที่เขาเล่นกันตอนสตาร์คราฟสที่ว่าเบลลิงมันจะเหงาเงาน่อ แต่ก็ต้องระวังนะไฟแบตค่อนข้างเดือดมากๆเลยกับพวกไลอาร์เมอร์ครับทางฝั่งเกียวรีบสร้างสตาร์พอร์ตครับตรงนี้เร่งเทคเบลลิงอยู่ครับดาร์กก็เป็น M M F ไม่ใช่ M M f นะ M M F อะไรครับพี่มา r รีนเมดิกแล้วก็ไฟแบต เขาเรียกกันอย่างนี้ว่าซีกแทงต้องมีเท็ครับต้องอัพเท็ก่อนถึงจะกลางซีกหมดได้นะขงสซาครับนึ่ไม่ได้พร้อมใช้เออไม่ได้เขาเรียกว่าไม่มีแอดออนมาให้ต้องซื้อเพิ่มนี่ดาวน์โหลดด l เแล้วก็ไปแล้วครับผม เบลิงกงาลังร็เแล้วมีสร้างไซอันวอสเซลมาด้วยสกิลถ้าผมจำไม่ผิดมี3สกิลนะไซอันวอสเซลมี e อ p มีมีมแก๊สคล้ายๆพาราสิติกบอม,มฮะแต่ไปอยู่อาจับฝั่งเทอร์แลนแทนแล้วก็มีบาเรียครับ ยิงบาเรียให้นี่ไงแกอัพแกอัพรีเซิร์ฟก่อนเลยรีเซิร์ฟลมลมควันลมแก๊สโอ้ยแล้วก็ฟีกหมดเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ จะบุกยังไงดีคือถ้าดูแบบดูผ่านผ่านดูผนเผือนะผมมองว่ายูนิตสตาร์ครหนึ่งโหดว่าในภาพรวมทั้งหมดเหมือนมันค่อนข้างวาไรตี้อะครับแล้วค่อนข้างคอมเพล็กอะเอ พอยุทุกคอมมันมาบวกกันมันรู้สึกว่ามันแบบมันจบเบลิงลันบายครับโอ้โหมาลีนสตีมแพกมาอย่างไวเลยยอมจ่ายสองมาลีนไปนี่ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างเบลิงแล้วก็มาลีนสตาร์ครับนึงมาลีนจัดสตาร์ครับนึงบอกไม่เคยโดนเบลิงมาก่อนโดนไปแล้ว

ตรงนี้สามไซน์วัตเซลเลยครับน่าสนใจแล้วเบลิงอัดเข้ามาตรงนี้มาลีนยิงทิ้งหมดเลยสวยงามยังไม่สำเร็จเลยครับสำหรับการลันบายเบลิงของดาร <R ack S 2> ครับสองรอบม่ย้ำอ่ะมาย้ำอ่ะเหมือนจะมาย้ำอีกทีครับ คือดาร์กยูนิตมีแค่เซอร์กลิงกับเบลลิงะเนะจริงๆทาไมนบอินเฟสอ่ะอินเฟสเป็นยูนิตซีครับไม่รู้จะชะล่าใจเกินไปหรือเปล่าเล่น,นอารทลิกเป็นตัวเลือกที่ดีไหมดีนะเพราะอ,อะไรเพราะว่าโกดของ StarCraft หนึ่งไม่มีสไน์ถ้าผมจำไม่ผิดมีปะเหมือนจะไม่มีสไนท์นะมีล็อก มีนิวเคลียมีหายตัวแค่หนีปะ่ะเอออย่๋ผมหาข้อมูลให้จะได้ไม่ขาดใจ โอ้ตของ StarCraft 1่ 1. อ่ามีมี3สกิล,กลครับใช่ครับเป็น Personal Clocking แล้วก็ Lockdown แล้วก็ n u c l e a r s t r i ไ e ไม่มีไม่มีสนายเพราะฉะนั้นอาทาลิกน่าจะตอบโจทย์หรือเปล่าแต่าทาลิกก็ต้องระวังนี่ฮะไซอันวัซเซลมาแล้วครับลมควันควนะีนฮะ ซึ่งมันก็จะลมควันอาทลิกได้แล้วมันเป็นดาเมจเอ E ีนะต้องกระจายตัวกันห่างๆเลครับสำหรับคนที่โดนลมควันเนี่ยเออถ้าถ้าโกนไม่มีไนอะ่ะมันยังจะเก่งอยู่ไหมนี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสยัยแล้วก็จะได้มาเห็นกันในเกมเกมนี้ครับแต่เขียวเลือกเป็นไซอันวัเซลนี่ยเ,เจอฟันกาวไว้ อ้ยวิดำเมฆโคตรแรงโคตรแรงอินเฟสตายเลยนะอูย huh. yeah. uh ังแรงเอาเอาแล้วเข้าไปรับต่อยโอโอ้ยังแรงเฮ้ยโกงจัดใช่คำว่าโกงโคตรแรงแล้วมันเกิดมาเพื่อเซิร์ฟเลยเพราะว่ามันมันใช้ได้กับไบโอยูนิตเท่านั้นครับอูยปาสกิวรัวมาอีกแล้วอาธริกอาธริกโดนอาธริกโดนแล้วยังไงยังไงดาร์ก จะจัดการแฟวเวเซลยังไงเอาละครับหืเบลลิงตายฟรีครับเจอรมควันตายมควันตายครับโอ้โหเนี่ยรมควันอ่ะรมควันอ่ะแล้วก็ต้องไมโครดีๆเอาไปใกล้เซอร์กลิงเซอร์กลิงก็ตายครับเลือดเซอร์กลิงน้อยกว่าตรงนี้ดาพยายามจะลันบายไปก็ไม่ได้ละโดนลมควันอีกแล้วลมควันอีกแล้วอู้ยตายเลเทะเลเทะ เลเทกันหมดเละเทกันหมดเดินมาตรงนี้ก็เจอมาลีนโอ้ยนี่นโดนบอลลูนเข้าไปอือหือป่วนป่วนแล้วเล่นยูนิตไทยน้อยมากๆครับดาร์กแล้วาลิกเข้ามาเจอลมควันอีกแล้วอือหือแล้วมันตีไอย,ยูนิตไม่ได้ครับจังหวะน,นี้ดาร์กยังไงดีผมว่าต้องหมู่ท่าป่ะเนี่ยมีหมู่ท่ามาคือหมู่ท่าก็ไม่ได้ใช่ป่ะหมู่ท่าก็เจอลมควันอีกอู้หูดูครับดูครับอือหือ ้วดมเมทมันแบบอย่างเถื่อนเอาแล้วครับดาร์คเอาแล้วครับดาร์คควีนควีนเจอลมควันตายหมดครับผมโอ้ยนี่ซน์บอร์เซลเอาละเอาละครับกลังจะบอกว่าโคตรโคตอยู่ไหนนี่ไงโคตรนี่คือโคตรของสก้าคามหนึ่งโคตรเถื่อนไปไปดาร์คสแปมอลทลิกแทน แล้วไวเปอร์มาไวเปอร์พราสติกบอมคืนก็ได้นะเออไวเปอร์ใช้พาราสติกบอมคืนก็ได้เอาละครับแลกกันไปแลกกันมาแต่เป็นดาก่ะที่ดูจะเจ็บกว่าครับผมนี่ฮะพอเดินเข้าไปใกล้เซอร์ลิงเซอร์ลิงเลือดก็ลดครับแล้วเซอร์ลิงเลือดน้อยถ้ามันแช่นานเกินไปเซอลิงก็ระเบิดแน่นอน ดาร์เรียกเรียกมาเป็นไวเปอร์ว่ะเอาเอาเอาแล้วไถเข้ามาตรงนี้ยาวๆไหมทางฝั่งเคียวไคออกมาก่อนครับแล,ล้วไซอัาเซลเข้าไปลมควันลมควันลมควันต่อโอ้โหอ่าลมควันปะดาร์กบอกอ่าลมควันปะังหวนะวน,นี้ลมควันปดดอกอะไรดีดอปเซอร์กลิงครับผมดอกเซอร์กลิงมา ดอบยัดซีค้งให้มันยิงกันเองเลยจังหวะนี้หลังบ้านหลังบ้านครับเคลียวต้องเคลียหลังบ้านก่อนอู่กำลังเล่นเล่นบอลลูนเพลินนะเออนี่อะบอลลูนบอลลูนใช่ไหมเอาละครับนี่ฮะบอลลูนบอลลูนเอเนจีเริ่มไม่พอใช้ลมควันได้ก็จริงแต่มันเกิดเยอะเกินไปลมไม่ทันนี่แหละครับคุณคิดไหมว่าเวลาพ่นยุงอะมันแก้ปัญหาที่ไปเหตุ เกมนี <bot ter> ้นี <c oughs> ่คือการพ่นยุงไม่ถูกต้องคุณพ่นไปเถอะตราบใดที่แฮชชวลี่มันยังอยู่รังมันยังอยู่ซึ่งมันพ่นใส่รังไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้กอดโอ้ h m ยพ่นใส่ตัวเองแล้วก็เอาไปจุ่มมินาลโอไวิเคียวร้ายแต่บังเอิญความร้ายตรงนันดาร์กบอกไม่สนใจพ่นได้พ่นไปครับรันบายอย่างเดียว โดนไป80 worker ครับอ่าพ่นอีกมาพ่นอีกไม่มี energy แล้วยังไงน้ำยาหมดน้ำยาหมดอ่าพ่นไปพ่นไปอ่าพ่นก็ไมโครออกอ่าพ่นอีกอ่าพ่นไปพ่นไปพ่นไปจังหวะนี้พ่นอีกพ่นไปอือหือนี่ขนาดพ่นแล้วนะพ่นแล้วนะอ้ห95 worker หายครับผมเคียว worker เหลือ9ครับแทบจะไม่มีอินคำเล่นลวครับด้ยังมีอินคำเล่นอยู่ก็แปมยูนิตพ่นได้พ่นไปอ่าพ่นได้พ่นไปจังหวะนี้ ตอนแร so กก็คิดว่าดาจะแก้ปัญหาการลงโดนลมควันยังไงอ๋อโอเคใช้หลักการยุงครับปล่อยเอินพ่นไปเรื่อยๆสุดท้ายลังยังอยู่น้ำขังยังอยู่ไข่ยังอยู่ลูกน้ำยังอยู่ถ้าเปรียบเป็นเซอร์ก็คือแฮชชูรี่เขายังอยู่ครบครับแล้วก็เอ็กซ์แพนต่อไปได้เรื่อยๆแล้วมาแล้วไวเปอร์พาราสติกบอมคืนนี่เป็นการลมควันแบบสตาร์คับสสุดท้ายเขียวจครับโหยิ้มอ่อนด้วยจีแบบยิ้มอ่อนด้วย แล้วออรู้จักไหมเขาเรียกแผนยุงลายดักต,ต,ต,ตีตี้มาครับกลายเป็นว่าซีรีส์นี้ต้องไปวัดกันต,นต่อเกม5ครับผมแผนลมควันไม่สำเร็จวะ่ะตอนแรกตื่นตาตื่นใจหรืออ้าวอ๋อโอเคไอ้เราก็ลืมว่าหลักการสำคัญของการเจอเซอร์คือการขยี้แฮชูลี่ไม่ใช่การลมควันยูนิต เรียบร้อยไปค,ครับไปวัดกันต่อเกม5ครับผมแหมอย่างสนุกเลยนะยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเมมเบอร์สนับสนุนใหได้ครับผมเราเจอกันคู่หน้าครับ